สวัสดีทุกคน <laughs> สวัสดีทุกคนมานะ สวัสดีทุกคน เอ่อ อยู่กับผมอีกแล้ว กับเกม Free Fire อีกแล้วเหมือนกัน ไม่มีเกมอื่นที่จะ เล่นละ
I didn't choose to lead.
ก็เล่นเกม Free Fire
Leadership chose me. I didn't choose to lead.
ก็เหมือน เดิมครับ
Leadership chose me.
ลงแรง มันไม่มีเกมอื่นเล่นจริงๆแล้วนะ เล่นเอาแค่เอา Free Fire ไปก่อนแล้วกัน มันมีเกมอื่นแล้ว ใครที่อยากให้ผมเอ่อเล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าเป็นเกมโทรศัพท์นะ ถ้าเกมไหนที่ผมโหลดได้เล่นได้ ผมก็จะเล่นให้ทุกคนดู วันนี้ก็มีเวลาจำกัดเหมือนเดิม จำกัดอยู่ สิบห้านาทีอีกแล้วเหรอ รอบก่อนก็สิบห้านาที รอบนี้ก็สิบห้านาทีอีก โอ้ น่าเบื่อว่ะ เกมนี้กูจะโดดไหนดีวะ โดดที่ไหนที่มันแบบ อืม แปลกใหม่ ตรงนี้กัน ไกลวะ หอดูดาวเลย วงฟ้าเลยเนี่ย กลัวอะไรวะ อืม คนเดียวเองนะ คนไม่เยอะ น่าจะ เอ่อ เฮ้ย ยายายา โอ้ยเนาะ อุ้ย ไม่ตายวะ ปืนก่อนแล้วกัน เฮ้ย นี่ยัดแม่ไอ้สัส เสียงอะไรวะ ก็ต้องขออภัยกับเสียงรบกวนด้วยนะครับ เอ่อ ไมค์ผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ โอ้ยยิงไม่ตาย ดีดไปแล้วนั่นเหรอ ยัง เฮ้ย
Double kill.
อยู่นี่เองเหรอ แม่นึกว่าหายไปไหน ไอ้เหี้ยไม่โดน เฮ้ย เนี่ย มาหลายอีกนี่ จะเป็นคนมาหลอยหลังกูปะวะ อุ้ย อุ้ย ใช่ละ เบิ้งอีเด้อ
Triple kill.
โอเคมา เอายังพันยาไม่เสร็จเลย เฮ้ยเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวเอ้ยเหลือสามคนเหลือสามคน อ่ะอยู่ข้างบนก็ได้ เฮ้ยเราอยู่ข้างล่างวะ กูต้องได้แชมป์แล้ววันนี้ <laughs>
Quadra kill.
เต้นครับเต้นแชมป์ครับแชมป์ ไอ้เหี้ยกูมันตึงว่ะออกเลยแล้วกัน เหี้ยขึ้นไดมอนด์แล้วด้วย ต่ออีกเกมเลยละกัน กูไม่ออกกำลังกายได้ไอ้เหี้ย <laughs> ขอเล่นปืนดีๆนะมึง <laughs> ขอปืนดีๆนะมึงไอ้เหี้ย แต่ตัวนี้เคนจะปืนเนี้ย เอ้า ไปไหนแล้วอ่ะ ชิบหายแล้วกระสุนหมด รู้สึกเหมือนมีคนเดินอยู่ใกล้ๆ ไปละ
Double kill.
หื อหัวแตก ตาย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  อุ้ยเชี่ย อุ้ย อุ้ย ไอ้เหี้ยยายมี วิ่งครับวิ่งวิ่งอุ้ยเอายาก่อนเอายาก่อน กันไว้ ไม่เกี่ยวอ่ะ
Triple kill.
แม่เสียดายจังนะน้อง พี่ไวกว่าว่ะ โอ้
Quadra kill.
ยาสั้นหนึ่ง คุณต้องกล้าเล่นครับรู้ป่ะ
Dominating.
คุณต้องกล้าเล่นคุณถึงจะชนะถ้าคุณไม่กล้าเล่นคุณก็จะไม่ชนะอืม อุ้ยตายกูตาย ใช่แล้วครับคุณต้องกล้าเล่น ไหนวะ เหลี่ยมซ้ายไม่ค่อยดีอุ๊ย จุดชนน่าจะเป็นที่นี่ อุ้ย โอ้โหสไน โดนหัวหรือเปล่ายิงโดนหัวด้วยไอ้เหี้ย โคตรสุดว่ะ ไลค์ให้เลยเหี้ยโหดจังวะ เดี๋ยวดูเขาเล่นก่อน อือไอ้เหี้ย มันยิงโดนหัวนะประเด็นน่ะโคตรโหด เอา ติดโล่เมื่อกี้ติดโล่ เอานะครับ ถูที่หน่อยยิงหัวอื้อหือไม่โดนไอ้เหี้ย อ่าใส่ในพูดเขาไอ้เหี้ยบ่อยจังวะ ยิงอื้อหือ เกือบตายเมื่อกี้ เหลือครึ่งหลอดครับ เขียนภาคแล้วว่ะไอ้เนี่ย ดูเอาแล้วกัน นี่
Killing spree.
โดนหัวด้วยไอ้สัตว์ เย็ดเก้กูไลค์อีกรอบเลยเก่งจังวะไอ้เหี้ย มันยิงโดนหัว เพราะว่าอยู่มาถึงตายไอ้เหี้ย เก่งจังวะ เกือบแชมป์มารอบนี้ เอ้ย รอบนี้เกือบแชมป์ ได้ที่สามไป โอเคนะครับใครที่ดูมาจนจบ ก็ช่วยกดไลค์กันด้วยนะครับแล้วใครที่ ชอบ คลิปของผมในช่องก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เอ่อเผื่อมีคนอยากดูไง ถ้าอยากดูคลิปของผมก็กดติดตามไว้นะครับกดกระดิ่งด้วย เอ่อเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมที่อาจจะลง ในเร็ววัน ถ้าใครอยากจะให้ผมเอ่อทำคลิปเกมเกี่ยวกับอะไรในมือถือสามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าโทรศัพท์ผมเล่นได้ ผมก็จะทำให้ ส่วนเรื่อง จะทำช้าหรือทำเร็วเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่า ผมจะขี้เกียจหรือเปล่าแค่นั้นนะครับ ใครที่ดูจนจบพูดอีกรอบนึงนะครับ ช่วยกดไลค์ให้ด้วย แค่นี้ครับ